สวัสดีครับ ผมนัทกิจจริตนะครับในภาพยนตร์ สิบสี่ ครั้งรับบทเป็นต้อครับ
สวัสดีค่ะ ณิชา ณัฐณิชานะคะ ใน สิบสี่ ครั้งรับบทเป็นกิฟค่ะ
คือกิฟต์เป็นคนที่เรามั่นใจว่าเรารู้จักเขาดีอะไรเงี้ยเพราะเหมือนเราจำได้ว่าเด็กๆเขาเป็นยังไง แต่ว่าการกลับมาของกิฟตอนโตอ่ะมันไม่เหมือนเดิม เราก็เลยรู้สึกว่าแบบชอบที่จะแหย่อะไรเขาเงี้ยเพื่อว่าเราเชื่อว่าเวอร์ชันที่ดีที่สุดของเขาอ่ะคือตอนนั้น
ก็คือต้อเป็นยังไงก็เป็นแบบนั้นนะคะ หมายถึงว่า
เดี๋ยวมานะ
<laughs> เป็นคนที่ character ไม่ค่อยเปลี่ยนอะเป็นคนแบบดูมีความสุขง่ายๆ enjoy ชีวิต คิดอะไรก็ทำออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ดูแบบตองตองเด๋อเด๋อแบบดองแดงนิดนึง
ข้อดีของกิฟคืออะไร
เก่งฉลาด
ผมผมว่าเขาคือเออนั่นแหละ
เป็นเด็กดี
<laughs> เออก็ก็จริงๆก็คืออย่างนั้นนะเรียนเก่งอะไรเขาก็จะ top เรื่องนี้มาตลอด
แล้วข้อไม่ดี
โอ้เยอะเยอะเลยแบบว่า
โอ้ย
ปากไม่ดีเขาเขาชอบดุต้ออะไรเงี้ยเป็นเหมือน bossy หน่อยๆทำนี่ทำนี่ไม่ใช่แค่กับเรานะตัวละครน้องชายเขาด้วยเขาก็ไป bossy ใส่
ไม่ได้ bossy มันแค่เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะเรียบร้อยได้มากกว่านี้ แต่มันไม่เคยเรียบร้อยเลย เมื่อเป็นต้อกับน้องชายอะไรเงี้ย
คุณนัทตอนอายุสิบสี่เป็นยังไง
ก็เป็นเด็กทั่วๆไปเลยครับหมายถึงว่าคือจริงๆอ่ะตอนสิบสี่อ่ะไม่เป็นไรขอบใจมาก
ให้ให้เล่าให้หนูเล่าให้ปะ อ๋อ
<laughs> ผมถนัดไปทางลูกแก้วครับแบบว่าขุดหลุมลูกแก้วเนี่ยจะยืนหนึ่งเลยทำวอกเกิลหายลูกเสืออะไรเงี้ยซื้อของบ่อยภูลงถุงเท้าไม่เคยมีคือสิบสี่ผมไม่มีเรื่องที่เอามาเล่าเป็นหนังได้เลย
มีฉายาไหม
<laughs> มีชื่อเก๋าใช่เพราะพ่อเป็นเก๋าที่จริงๆแล้วเพื่อนก็จะเรียกเก๋ามาตลอดถ้าใครเรียกผมว่าเก๋าก็จะรู้ว่ามาจากอัสสัมศรีชาแน่นอน
นิชาวัยสิบสี่
ก็เป็นเด็กที่ไม่ได้ชอบเรียนมาก ชอบเล่น แล้วก็ชอบกิจกรรมหลังห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบติดเพื่อนค่ะ ชอบอยู่กับเพื่อนนะคะ แบบว่าไปเรียนพิเศษแต่ว่าแอบหนีออกมา เพราะว่าอยากไปเที่ยวเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ย แบบซ้อนมอไซค์เพื่อนขึ้นดอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบไม่ชอบเรียนเท่าไหร่
นิชากับกิฟเหมือนกันตรงไหนบ้างคะ
จริงๆก็ก็เหมือนกันเยอะยกเว้นเรื่องการเรียนค่ะกิฟจะเป็นเด็กที่แบบค่อนข้างจะมีกรอบของชีวิตที่เขามองไว้พอสมควร แต่เราจะเป็นคนที่แบบไม่มีกรอบอะไรเลยแบบอิมพอไว้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
นิชาตอนนี้กับนิชาตอนสิบสี่ขวบเหมือนหรือต่างกัน
รู้สึกว่าเหมือนเดิม รู้สึกว่าอยากทำอะไรก็ทำเหมือนเดิม <laughs> แต่ว่ามันก็จะอยู่ในกระบวนความคิดที่อยู่กับร่องกับรอยมากขึ้น มีสติ
นึกว่าปรุงแต่งอยู่ตอนนี้ปรุงแต่ง
มากขึ้นไม่ได้ปรุงแต่ง <laughs> คือรู้สึกว่าโอเคก็ใจเย็นลง แล้วก็แล้วก็แบบมีสติมากขึ้นมากกว่า คือเมื่อก่อนมันเหมือนแบบคิดปุ๊บพูดเลยแบบทำเลยไม่สนว่าใครจะห้ามอะไรก็ฉันคิดแบบนี้อะไรเงี้ย แต่ตอนนี้มันเหมือนแบบเบรกด้วยนิดนึงว่าอะไรมันกระทบใครไหม ถ้ากระทบโอเคงั้นข้ามอะไรเงี้ย
เหมือนตอนนี้ภาระเยอะขึ้นมาครับแบบมีหน้าที่ที่ออฟฟิศมีหน้าที่นักแสดง มีผ่อนบ้าน ก็ก็จะเป็นสามอย่างหลักๆที่รู้สึกว่าเออจากเนี้ยจนถึงตามเป้าเนี่ยต้องต้องสามนี้ก่อนอะไรเงี้ยประมาณนั้น
ตอนสิบสี่ไม่คิดเนาะไม่มี
ไม่คิดคิดว่าแบบเดี๋ยวกูเอาลูกเหล็กมา เตาะของมึงแตกแน่ลูกแก้วอะไรเงี้ย
ยังยังคงอยู่ที่การละเล่น ระหว่างไปถ่ายมีอะไรประทับใจ
หนูชอบอาหารทะเล
แต่ไม่มีในเรื่อง
ได้ได้
ในเรื่องเป็นหมูชั่วโมง
เอ้ยหมูชะมวงก็อร่อย คือชอบมูดเมืองเขาค่ะ มันดูแบบ slow ดูสงบ
ผมว่ามันมีความแบบ มันเหมือนเขามีเขามีเวลาของเขาเองอะ แล้วเขาก็อยากตื่นตอนเนี้ยเขาก็อยากจะเปิดร้านตอนเนี้ยเขาก็ตึกตึกอะไรเงี้ยมันเขาเหมือน
เออ ดูชิลดีอะ
เออมันเหมือนมันมีนาฬิกาขลุงของเขาเองอะไรเงี้ย
ที่ไม่ใช่นาฬิกาโลกอะแต่ว่าแต่ว่าก็ชอบวิวนะ ตอนที่แบบไปถ่ายแล้วท้องฟ้าพระอาทิตย์ตกดินอะไรเงี้ย ก็ ชอบสวยมาก
จริงๆผมว่าถ้าเกิดว่าอยากสัมผัสบรรยากาศแบบในหนังอะก็คือไปที่อำเภอขลุงเนี่ยแหละครับ แล้วก็จริงๆที่ผมชอบจริงๆอะคือไอ้ถนนระหว่างขลุงกับอำเภอเมืองอะที่เราถ่ายแท็กซี่
ใช่ใช่ใช่
มันจะเหมือนเป็นทิวต้นไม้แล้วก็ถนนยาวๆอะไรเงี้ยอันนั้นนะผมว่า
ยาวๆสวย
มันได้ความรู้สึกไม่อยู่ใกล้เมืองดีอะแบบมองทางไหนก็ไม่เจอตึกเลยอะไรเงี้ยครับอืม
เจอแต่ป่าต้นไม้
เออเออสนุกดีครับ
ก็ฝากมาดู สิบสี่ ครั้งด้วยนะคะ วันที่ สิบสอง ตุลานี้นะคะ เข้าทุกโรงภาพยนตร์นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะแบบ feel good เมื่อได้ดูหนังไปแล้วค่ะ